วันนี้มีรถเข้าใหม่มาคันหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยชอบแน่นอน Fortuner คันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้กุญแจมา สอง ดอกแบบนี้ สวยมาก เพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้ล้างเลยถ้าดูดีๆ สวยพร้อมขายเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่าตัวคันนี้น้องเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูสรีระกัน อย่างแรกคันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี เลยนะคะ สวยงามทุกอย่างเดิมๆทั้งลำแล้วก็เน้นขายรถเดิมๆอยู่แล้ว มาแบบนี้เดี๋ยวล้างก่อนแป๊บหนึ่ง ภายในสวยภายในเบาะสีน้ำตาลนะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างครบมากๆ อันนี้โอ้โอเคเลย โครงสร้างโครงคานสวยเรียงเป็นตับเลย เครื่องสวย มีแผ่นเพจเรียบร้อย หัวน็อตไม่เคยขันเลยนะคะ สวยดี แล้วก็ข้างหลังเปิดแบบนี้นะคะ คุณคิดว่าคันนี้คุณอยากจะจบกันที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารถล้างเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเจน่ามาอัปเดตรีวิวให้ดูค่ะ ได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ต่างอะไรจากห้างป้ายแดงเลยค่ะ สวยมาก